อี่ติ่งแตดเอ้ยชีวิตพวกกูบ้านกูน่ะ แสนจะมีความสุข บรรยากาศก็ดี เย็นสบาย ร้อนก็ไม่ถึงว่าตับจะแตกตาย <laughs> บรรยากาศก็ดีร้อนก็ไม่ถึงว่าตับจะแตกตาย แต่ถ้าหนาวเข้ากระดูกกูตาย กูว่าชอบอากาศ หนาวแบบหนาวมากนะกูว่าชอบ เออ แล้วมึงดูพวกวิวบ้านกูสิ ไม่มันก็ไม่ได้แพ้ ที่มึงอยู่หรอกนะอีห่า แต่ว่ามึงบอกว่ามึงอยู่สวีเดนนะกูก็บ่รู้คือกันละว่ามึงอยู่ เดนใด แดนใด อืมมึงเห็นไหม สวยไหมเนี่ย ธรรมชาติบ้านกูอะดอกไม้ดอกไหลเนี่ยโหสุดยอด แล้วมึงสิมาบอกว่ากูน่ะ อยู่แบบ น่าชื่นอกตรมหรือเปล่าอมทุกข์ อมทุกข์แม่มึงยัง กูสิเฮ็ดหยังกูจังสิอมทุกข์กูเป็นหยังกูจังสิอมทุกข์ มึงว่ากูเสียมึงว่าสิกูสิเสียดายอัน ไอ้เฒ่านั่นเหรอ ไอ้แก่ไอ้แก่แก่เฒ่าเฒ่าของเก่า ใกล้จะเข้าโรงนั่นเหรออืมอืมน้ำปรุงน้ำปั้นกูอยากกินหยังก็เฮ็ดกินนี่ ร้านกูเองลูกกูเอง อืม บอนกูนั่งเล่น ที่กูนั่งกินลมชมวิวที่กูนั่งกินอะไรชิวๆมึงดูผุน ผักนางอาหยากู ดอกไม้ดอกไหลกูกูอยู่ไสกูก็บ่อดกินดอกอีห่ามึง กูอยู่ไสกูก็บ่อดตายดอก กูเป็นคนขยันเว้ยกูเป็นคนหมั่นเว้ย เบิ่งมึงสะอ่อนบ่ผักอีตูนี่มึงสะอ่อนบ่มึงสะอ่อนเป็นบ่ ของไม่มีค่าไม่มีราคาอยู่ที่บ้านเราอะ แต่ว่าอยู่เมืองนอกน่ะมึงหูบ่ กิ่งเดียวนี่น้อยนี่จักบาทมึงว่า นี่ข้าวโพดนี่ฟักหนึ่งนี่จักคนมึงว่า กูว่าหาตั้งแต่ซื้อกูปลูกกินเอาก็ได้ มึงเข้าใจบ่ นี่หากินหัวมึง กูปลูกกินเอากูอยากกินหยังกูก็ปลูกกินเอา นี่แถวนี่ตะกอนนี่ทุกปีนี่ ทุกปีกูจะปลูกดอก ทุกปีกูจะปลูกดอกทานตะวัน แถวเนี่ยกูจะปลูกดอกทานตะวัน ซึ่งอีตาเฒ่านั่นละส่งเม็ดมันมาให้กูปลูก เออตอนกูยังไม่เลิกกันน่ะ เขาก็สิหาอันนั้นอันนี้ฝากมาให้กู ทุกอาทิตย์ จากมันหักแมนบ่หักมันจังไดมันหังฝากอันนั้นอันนี้มาอยู่บ่เศร้า เออซอกกะเล็กซอกกะเลิกหลานของใส่ของสวยกูมากับฝากมาให้แม่แต่ถุงหมอกถุงมือถุงไม้ถุงตุงถุงตีนมันก็ฝากมา ดอกไม้มันฝากมาให้กูปลูกนี่ปลูกแถวนี่ปลูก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  ให้กูปลูกดอกดาวไอ้ปลูกไอ้ยังก่ออันทานตะวันดอกใหญ่ๆ ฉันส่งไปให้เธอปลูกละไปปลูกแน่ปลูกเบิ้งให้เห็นเบิ้งแน่ เอออยู่ไทยฉันเบิ้งแน่ you show me you show me อืมดอกไม้ฉันซื้อไปให้ปลูกยัง กูก็เอามาปลูก ดอกบานเหลืองเออเฮ้อคนมาเห็นคนก็มาสะออน ผัดยามมันเฒ่ามามันโรยมากกับเพียมากิน บ่มีประโยชน์งามซื่อๆเออแต่กูก็ถามใจ บักเฒ่ากูก็เอามาปลูก บัดนี้พอเลิกกันแล้ว กูอยากเฮ็ดหยังกูก็ปลูกบัดนี้นี่กูก็เอาข้าวโพดมาปลูกแนวมันจะได้กิน อีหากินหัวมึง นี่บักทงบักทั่วเห็นบ่ อืมกูกำลังขึ้นคงขึ้นข้างไปแล้วนี่เห็นบ่นี่ นี่ ดอกไม้ดอกไรดอกกลงกุหลาบกูบ่ต้องซื้อให้กูดอก กูมักกูปลูกของกูเองอยู่เมืองไทยเนี่ย เออกูมักกูปลูกของกูเอง กูไปอยู่เมืองนอกกูก็ปลูกกูก็ปลูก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  ดอกทิวลงทิวลิปตะก้อนน่ะนะ บ้านบักเทาน่ะมึงหูบ่ ในสวนมันหกคือจะตายนี่ จะว่ากองไม้จะว่ากองเหล็กจะว่าอีหยังแน่ เป็นขยะ สุสานขยะสุสานกองไม้สุสานกองเหล็ก หาดอกไม้ ดอกไหลกับบ่มีน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเขา กูก็ไปเฮ็ด กูก็ไปตัดหญ้าถอนหญ้า อืม หน้าบ้านน่ะนะ กูก็ปลูก ไปซื้อทิวลงทิวลิปหัวทิวลงทิวลิปมาปลูก ออกดอกให้ได้เบิ่งสะพังงามหอดยามมันออกดอกปีใดกะ อืมกูก็ถ่ายแคปชั่นลงใน status ลงใน เฟซกู มึงไปเห็นมึงก็ มึงก็ หยาติ่งแตดมึงมึงก็หยาติ่งแตดมึง มึงก็ไปแคบเอามาด่ากู อืมมึงก็ว่ากู คงอยากจะไปใจจะขาดอีแก่ เออโดนเขี่ยทิ้งยังสั่นยังซี่ คงอยากจะมาแต่เขาไม่เอามาไม่มีวาสนาได้ยังมายุโรป เออมึงก็ว่าไปก็แล้วแต่มึง แล้วแต่ความสุขของมึงที่มึงได้ว่าคนอื่น พี่เห็นบ่ ผักคงผักขานี่กูคิดพ่อ กูไปร้านไทย ของที่กูมักตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้ผักขากินกับตำบักหุ่ง อืมกูก็บ่กล้าซื้อ ย้อนว่ามันแพง อยู่นี่กูเพาะขายเองมึงเข้าใจอยู่บ่ อยู่นี่กูบ่อึดกูเพาะขายเอง ผักอีตู่นี่เป็น วัชพืชสำหรับกูแล้ว เบิ่งตะไคร้กูพุ่นกูปลูกอ้อมบ้านอยู่พุ่น อยู่ประเทศ บนมึงอยู่นี่มึงหูบ่สามเยียงจักคนคิดเป็นเงินไทยจักบาท ก็สร้างแม่มึงเถอะ เป็นอดีตกูละละกูบ่ได้เงินดอก นี่ผักขากูก็มาตัดไปแกงใส่ เห็ดบางหันเห็นบอกกูปลูกไว้ใส่ก็ได้กินบักม่วงบักม่วงกูก็เอามาขายกูหาตั้งแต่ว่าซื้อกินกูขายอีห่ามึง กูขาย เห็นบ่ ข้างบักทุ่มบักทั่วกู ดอกไม้ดอกไหลกูก็มีเบิงเบิดบ่อยาก แนวอยู่ในกินกูอยากกินหยังกูก็กินกูอยากกินหยังกูก็ได้กิน อืม ต้นไม้ต้นไหลกูก็เอามาขาย เป็นธุรกิจของกูพุ่น กองดงกองดินถุงดงถุงดินกูก็ขาย โอ้ย กูสิไปหนาชื่นอกตมอีหยังกับน้ำมึงอยู่หันกับน้ำมันกับ ของเก่าของเน่าของเถ่าๆใกล้สิเขาลงอยู่หันอีหากูบ่ไปอะไรอาวรณ์ดอก บุญวาสนากูท่วมหัวแล้วที่กูเบิดเวียนเบิดกรรม ที่กูเบิดเวียนเบิดกรรมต่อกันนั่นมึงหูบ่ ไผสิไปรับเดนกูไผสิไปอยู่แทนกูก็ไปอยู่ตีไผสิไปนั่ง ดากนั่งเอาดาก เอาดากนั่งรถเหลียงทับห้อยกูคือยังกูไปทับห้อยคนอื่นก็แล้วแต่ เออป้าขี่กูแล้วกูขี่ใส่มาแล้ว กูก็ไม่อ่อนซอนกูก็ไม่สะออน เออ บ่สะออนแต่ว่าแลนหาฝรั่ง งอกงอกงอกคำพูดสวนกับการกระทำแลนหาฝรั่งกูหาฝรั่งคนใหม่เว้ย กูหาคนที่ใช่สำหรับกูเว้ย กูบ่ได้ไปแลนหาฝรั่งเฒ่าๆคนเก่าของ ที่กูเขี่ยทิ้ง สิ่งไหนที่กูเขี่ยทิ้งก็เท่ากับขยะอีห่ามึงจะ มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ามโนมึงอย่าเว้าไปให้มัน ดูดีสำหรับมึง มันต้องดูดีสำหรับกู พี่มึงเบิ่งบุมึงเบิ่งดูกบมึงเบิ่งดู บ้านกูอึดอยากอีหยัง พุ่น บ่กบบ่หยังกูก็มีบ่อึดบ่อยาก กูสิไปอยากอีหยังนำมึง กูสิไปออนซอนอีหยังนำมัน เออเฮ้อ นี่เห็นบ่นี่กระทงกระถางเป็นรูปนกเป็นรูปหงรูปเห็ดนี่ ฝีมือกูทั้งนั้นกูเฮ็ดเอง อยู่บ้านอีตาเฒ่านั่น เฮ็ดสางหลางอยู่หั่นกูก็เฮ็ดเองอืม เฮ็ดปูนสางหลางอยู่หั่นอยู่บ้านอีตาเฒ่านั่นกูก็เฮ็ดเอง เออ กูมีปัญญาก็แล้วกันนั่นแหละกูมีปัญญาค่ะกูไม่ได้ ไร้ความสามารถ กูไม่ได้ไร้สมรรถภาพขนาดนั้นนะ อีห่าอีดอก มึงรู้ด้วยว่ากูคนระดับไหน บ่มีผัวฝรั่ง ไม่มีผัวฝรั่งกูก็ไม่ตายนะกูอยู่ได้ กูอยู่ได้แบบสบายสบายอยู่ได้แบบ เออ อยู่แบบเลิศเลิศเชิดหรูหรู อยู่ดีๆอยู่ดีกินดีเฮ้อ กูจะไปออนซอนวอรี่อะไรกับ ของพ่อปะนั่น บ้านกูก็มีอยู่ ข้าวกูก็มีกิน เฮือนกูก็มีนอน กูจะออนซอนอะไรล่ะ กูจะออนซอนอะไรถามหน่อย กูจะออนซอนอะไร ชีวิตกูก็เดินหน้าต่อไป ใครจะไปยังไงมายังไงก็ช่าง กูหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้ว กูหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้ว กูจะ โหยกูจะหวนกลับไปให้กูลำบากทำไม ลำบากแบบไหนกู กูลำบาก กูลำบากกายลำบากมากลำบากกายเพราะร่างกายกูมันไม่ มันไม่รับกับ อากาศบ้านเขา อืม สิว่ากูบ่มีวาสนาก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ เพราะว่ากูไม่ชอบ กูไปข้าวหนึ่งข้าวเดียวกูก็ไปได้อยู่ แต่ว่าช่วงเวลาที่กูไปกูก็เหมือนกู โหยหา อากาศบ้านเจ้าของโหยหาผักหิวโหยหาอาหารบ้านเจ้าของ เออ ณตอนนี้กูก็คือหลุดพ้นแล้วไง กูหลุดพ้นแล้วอีห่ากูก็สบายสบายแล้วตอนนี้ กูอยากกินอะไรกูก็กินกูอยากไปไหนกูก็ไปกูอยากทำอะไรกูก็ทำ ตามนั้นเลยใช่ไหม ตามนั้นเลยมึงอิจฉากูหรือมึงไม่อิจฉากูหรือมึงจะเหลือใจกูหรือมึงบ่เหลือใจกู กูก็ไม่ได้อ่อนสอนกูก็บ่ได้เงิดดอกอีติ่งแตด ก็แล้วแต่มึงนะ อืมก็แล้วแต่มึง ชีวิตคน ถ้าอยู่เป็นนะอยู่ใครอยู่มันมันก็ไม่เป็นอะไรนะไม่ต้องมาวุ่นวายไม่ต้องมา นู่นนี่นี่นู่นนี่นั่นกันบ่ต้องมากระแสะบ่ต้องมา เออ กูถามมึงหน่อยมึงเป็นอะไรแค่นั้นแหละมึงเป็นอะไร เออไม่มีปัญญา สร้างคอนเทนต์ไม่มีปัญญาทำ คลิปทำอะไรหรือเปล่าเอาแต่เรื่องของคนอื่นกับว่าเป็นเรื่องของคนอื่นหรอกเรื่องของกูนี่แหละแล้วมึงเป็นอะไรกับกูนักหนาล่ะกูถามมึงหน่อย เออมึงทำผิดทุกอย่างเลยมึงทำน่าเกลียดมากมึงทำแบบ ไร้ยางอายมากอืมแคปเอาลูกกูเอานั่นน่ะนี่กูไปโพสประจานอยู่ในช่องมึงน่ะมึงจะประจานให้ใครดูเท่ากับมึงประจานนิสัยสันดานมึงเองเพราะว่าทุกอย่างที่มึงพูดออกมาน่ะมันเข้าตัวมึงหมด ทุกคนรู้ว่ากูเป็นยังไงเขาก็คงจะรู้ว่ามึงเป็นยังไงมึงยังเอาเรื่องของคนอื่น เอาอันนั้นคนอื่นไปประจานอีห่า โง่มาก เขาไม่พูดนั่นแหละเขาไม่บอกอืม เขาไม่บอกเลิกนั่นแหละ เขาไม่พูดนั่นแหละ คือเขาบอกคือเขาเลิกแล้วอย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์โง่เพิ่นว่าเพิ่นบอกยายบน เออ มันโชว์โง่ที่ไหนล่ะ มันโชว์โง่มันว่ากูโชว์โง่ที่ไหนล่ะ ฝรั่งที่มันไม่กล้าบอกหรือมันขี้ขลาดหน้าตัวเมียอีห่า มึงก็อวยมึงก็เข้าข้าง ฝรั่งจังเลยพ่อมึงหรือเปล่า เออยายบลก็บอกไทยไปนะอ้าวจบซ้ำนี่แหละพี่น้องพาส้มสวน ส้มเป็นน้ำดาพี่พร้อมได้อรรถรสดีจังเลย